สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวมุมมองเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับก็มีรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับที่ได้มีการรายงานหัวข้อข่าวขึ้นมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปล่อยนักเตะประมาณเลขสองหลักนะครับก็คืออาจจะเป็นสิบรายขึ้นไปในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับไม่ว่าจะเป็นมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์โดยที่ก่อนหน้านั้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูมีการปล่อยนักเตะออกไปเยอะแล้วนะครับทั้งตัวหลักตัวสำรองหรือผู้เล่นดาวรุ่งที่โดนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ก็มีการปล่อยกันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันและในช่วงปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คาดการณ์กันออกมาว่าจะมีการปล่อยเพิ่มเติมในลำดับเดียวกันนะครับที่เป็นนักเตะทุกชุดนะครับนะแต่หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นชุดใหญ่นะฮะข้อมูลเนี่ยออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับแล้วก็ผมจะใส่ข้อมูลที่ผมได้มีการอ่านเพิ่มเติมเข้าไปให้รับฟังกันด้วยเกี่ยวกับเหตุผลที่ทำไมนักเตะเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมนะครับก็แผนการของแมนยูอย่างที่บอกกันไปครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สโมสรจะทำแบบนั้นนะครับเพื่อทำในเรื่องของ balance ทางด้านการเงินนะครับหางบมาซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาขายนักเตะที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการนะครับนักเตะบางรายก็ฟอร์มหายไปเยอะนะครับนักเตะบางรายอายุก็เริ่มมากแล้วก็ต้องมีการปล่อยกันออกไปนะครับอย่างเช่นในรายของทอมฮีตันนะครับแล้วก็รวมไปถึงจอห์นนี่อีแวนครับที่สองคนนี้ถือว่าเป็นตัวเก่าของทีมณปัจจุบันนะครับในตำแหน่งกองหลังตัวกลางแล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับซึ่งสัญญาของทั้งคู่กำลังจะหมดลงแล้วนะครับนะหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็นับกันได้ว่ามีโอกาสไปค่อนข้างสูงมากนะครับรวมไปถึงต้องรอดูสถานการณ์ของเบรนดอนวิลเลียมนะครับที่ตอนนี้โดนปล่อยแบบยืมตัวไปให้กับทางแอปสวิตอยู่นะครับแล้วก็ยังมีในรายของอัลบาโดเฟอร์นันเดสที่ปล่อยไปยืมตัวในลีกสเปนนั่นเองนะครับก็มีโอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะย้ายทีมเหมือนกันถ้าเกิดแมนยูได้รับเรื่องของข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามานะครับตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยสี่รายแล้วนะที่มีโอกาสย้ายทีมในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนอกเหนือจากนั้นครับว่ากันว่าเอริก เทนฮากเนี่ยยังมีความต้องการเกี่ยวกับการมองหากองหลังตัวกลางรายใหม่เข้ามานะครับในรายของอีแวนเราทราบกันดีนะครับอายุเริ่มมากนะครับแล้วก็สัญญาจะหมดแล้วก็ นักเตะที่ยังใช้งานอยู่อายุจะอาจจะไม่ยังไม่เท่ากับทางจอห์นนี่แวนเนี่ยนะครับอย่างดีแลนเลิฟคือดีแลนเลิฟเนี่ยช่วงหลังได้รับโอกาสบ่อยครั้งก็จริงครับในช่วงฤดูกาลนี้แต่ว่าด้วยเรื่องของสัญญาของนักเตะรายนี้นะครับสัญญาก็ใกล้ที่จะหมดลงแล้วทำให้มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันถึงแม้ว่าดีแลนเลิฟจะยังมีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีอยู่ในสัญญาก็ตามนะครับสถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เปลี่ยนไปครับจากตอนแรกมีข่าวเชื่อมโยงว่ามีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงปีหน้าแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีมีความมุ่งมั่นมั่นใจอีกครั้งแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องทำให้สถานการณ์ของแม็กไกวร์ในตอนนี้มีทิศทางที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับมีโอกาสอยู่มากกว่าส่วนคนที่มีโอกาสย้ายกลับกันเลยครับนั่นก็คือราฟาเอล วารานที่หลังๆมานี้ตกไปเป็นตัวสำรองแล้วก็มีเรื่องของปัญหาความฟิตอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นวารานเนี่ยมีโอกาสย้ายเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ตำแหน่งกองกลางก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับจากซัมเมอร์ก่อนเราเนี่ยมีการปล่อยเฟสออกไปนะครับและในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ สกอตต์แม็กโทมินีกองกลางตัวเดิมชุดเดิมเนี่ยก็มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันถึงแม้ว่าแม็กโทมินียังคงได้รับโอกาสอยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแมนยูจะปิดโอกาสการย้ายทีมนะเพียงแต่ว่าต้องมีข้อเสนอที่น่าพึงพอใจเข้ามาให้กับทางสโมสรนั่นเองแล้วก็ที่ผ่านมานักเตะเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในอังกฤษเหมือนกันอย่างเช่นเวสต์แฮมที่เคยยื่นข้อเสนอมาแล้วสามสิบล้านปอนด์แต่ว่าแมนยูบอกปัดไปแต่แมนยูก็พร้อมที่จะรับฟังหลังจากนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดทีมไหนสนใจแบบจริงจังนะฮะเพราะฉะนั้นตัดโอกาสในเรื่องของการย้ายแม็กโทมินีออกจากทีมไม่ได้นะครับในรายของโซฟิยานอัมราบัตที่แมนยูยืมตัวมาจากฟรีออลแล้วมีออปชั่นซื้อขาดด้วยเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าโอกาสที่แมนยูจะเซ็นแบบถาวรเนี่ยณตอนนี้นะก็คือน่าจะยังไม่เกิดขึ้นครับเนื่องจากดูจากฟอร์มของอาราบัตในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็จนถึงตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยยังงัดฟอร์มเก่งไม่ได้และถ้าเกิดเป็นแบบนี้จนจบซีซั่นหรือเข้าสู่ในช่วงปีหน้าเป็นต้นไปนะครับฟอร์มยังไม่ดีอีกก็อาจจะหมายความว่าแมนยูอาจจะเปลี่ยนใจไม่เซ็นถาวรก็ได้เหมือนกันนะครับและในรายของคริสเตียนเอริกเซนรวมไปถึงคาเซเมโร่ที่อายุเริ่มมากแล้วนะครับโดยเฉพาะคาเซเมโร่ที่ซีซั่นนี้ผลงานเนี่ยแตกต่างจากซีซั่นก่อนอย่างชัดเจนแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของอายุอานามก็เริ่มมากเช่นเดียวกันก็ช่วงนี้มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมบ่อยครั้งด้วยนะครับสำหรับคาเซเมโร่ที่ทีมจากซาอุเนี่ยให้ความสนใจก็มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันถ้าเกิดในที่สุดแล้วเนี่ยแมนยูมองว่าคาเซเมโร่ไปไม่ไหวแล้วนะครับก็อาจจะมีการแยกทางกันและในรายของเอริกเซนรายนี้นะครับแตกต่างจากคาเซเมโร่ตรงนี้ว่าเอริกเซนเนี่ยคือสัญญาใกล้ที่จะหมดครับเพราะฉะนั้นหลังจากจบซีซั่นนี้อาจจะเป็นการแยกทางกันอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่ในรายของคาเซยังพอมีเวลาอยู่ยังพอมีเรื่องของสัญญาอยู่นะครับก็อาจจะยัง ห้าสิบห้าสิบ แต่เอริกเซนด้วยเรื่องของอายุอานามนะครับแล้วก็ความฟิตต่างๆอาจจะมีโอกาสมากกว่าเรื่องของการย้ายทีมเมื่อเทียบกับคาเซเมโร่นะครับตำแหน่ง แนวรุกนะครับอย่างเช่นในรายของอองโตนี่มาร์เซียลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีเรื่องของออปชั่นขยายสัญญาเหมือนกันแต่ว่าดูเหมือนว่าแมนยูไม่น่าจะใช้นะครับแล้วก็อาจจะมีการพิจารณาปล่อยทันทีถ้าเกิดมีทีมไหนสนใจแบบจริงจังเข้ามานะครับและที่ผ่านมามาร์เซียลเองก็มีผลงานที่ไม่ดีนะครับตลอดหลายปีติดต่อกันละแล้วก็มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บมันก็เลยถึงเวลาที่จะต้องมีการแยกทางกันแล้วนะครับเพื่อเป็นการลดเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยด้วยนะฮะส่วนหนึ่งนะครับและในรายของทางดอนนี่ฟาเดอร์เบกนะครับรวมไปถึงจาดอนซานโชครับก็มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้ดอนนี่ฟาเดอร์เบกเนี่ยนะครับจริงๆมีข่าวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยในช่วงเวลานี้นักเตะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะแต่เทนฮากไม่ได้เลือกใช้นะครับเนื่องจากมองว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมอีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสย้ายเนี่ยมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วส่วนจาดอนซานโชเราทราบกันดีครับว่านักเตะมีปัญหากับโค้ชโดยตรงนะครับแล้วก็ยังไม่ขอโทษกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการย้ายก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับนะในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับส่วนนักเตะรายอื่นอย่างเช่นในรายของโชล่าโชลิทิเล่นะครับสัญญาก็กำลังจะหมดลงนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมสูงเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีดาวรุ่งรายอื่นที่เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาเนื่องจากมีการโดนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่บ้างแต่ว่ายังงัดฟอร์มเก่งถึงขั้นเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ไม่ได้อย่างเช่นในรายของโจฮูกิลนะครับหรือในรายของทางวิลฟิสอย่างเงี้ยนะฮะที่ก็มีโอกาสย้ายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดกลับมาจากการยืมตัวนะฮะแล้วก็เมสันกรีนวูดที่ทุกคนเรียกร้องอยากให้แมนยูดึงกลับมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเคลียร์เรื่องของปัญหาหรือว่าลดกระแสดราม่าไม่ได้เนี่ยนะครับยังมีกระแสต่อต้านกันอยู่เนี่ยหรือแมนยูยังหาจุดลงตัวไม่ได้ก็มีโอกาสที่แมนยูจะต้องจำใจขายเมสันกรีนวูดออกจากทีมเหมือนกันนะครับก็นับรวมกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะตั้งแต่สี่รายแรกครับที่มีการเอ่ยชื่อขึ้นมาในช่วงต้นคลิปนะครับโอเคอาจจะมีเพิ่มขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับคือต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่านี่คือรายชื่อแบบเบื้องต้นแล้วก็เอามาจากข้อมูลเหตุผลที่มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับนักเตะบางคนอายุเริ่มมากนักเตะบางคนมีปัญหาถูกไหมครับนักเตะบางคนฟอร์มไม่ดีจริงๆนักเตะบางคนสัญญาที่จะหมดมันก็นับรวมๆกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังที่นักเตะเหล่านี้มีโอกาสย้ายแล้วก็นักเตะที่ได้รับโอกาสณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีโอกาสย้ายเหมือนกันก็ยังตัดไม่ได้ครับซึ่งเชื่อได้ว่ากลุ่มผู้เล่นเหล่านี้มันมีแนวโน้มสูงแหละที่จะย้ายทีมและอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ทิ้งท้ายกันนะครับในเรื่องของ ห้า ประเด็นจากการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดเพื่อเตรียมทีมนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเรื่องแรกครับก็ในรายของลิซานโดร มาร์ติเนสครับปรากฏตัวในสนามการฝึกซ้อมนะครับก็มา ฟื้นฟูสภาพร่างกายเบื้องต้นนะครับแล้วก็มาดูเพื่อนร่วมทีมลงฝึกซ้อมนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะที่ลิซันโดร มาร์ติเนสเนี่ยกลับมาที่สโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับลุคชอเนี่ยลงซ้อมได้แล้วนะครับสวมสตั๊ดได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีนะครับที่กองหลังตัวหลักเนี่ยกลับมาสู่ทีมอีกครั้งแล้วก็เป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นที่สามครับก็จะมีแขกเข้ามารับชมการฝึกซ้อมเข้ามาอยู่ในสนามซ้อมด้วยนะครับเป็นนักรักบี้นะครับชื่อว่าเควินซินฟิลนะครับก็มาพูดคุยกับสตีฟแมคคารินนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมของแมนยูเรานะครับกลุ่มบรรดาดาวรุ่งนะครับก็ยังมีการโดนดันขึ้นมาร่วมฝึกซ้อมตามปกติกันไปนะครับซึ่งบรรดาดาวรุ่งก็จะมีในรายตามรูปภาพเนี่ยก็จะมีแซมเมอร์ลี่นะครับแล้วก็มีซอนนี่อัลโจฟรีนะครับวิลลี่คัมบาร่าแล้วก็มีแจ็คเฟรเชอร์เข้ามาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยนะครับอ่ะก็มาเก็บประสบการณ์กับพวกพี่ๆไปนะครับส่วนในเรื่องของอนาคตก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับแล้วก็กลุ่มนักเตะที่ต้องมีการพิสูจน์ตัวเองเยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นดาโลที่โดนด่ากันค่อนข้างเยอะนะฮะในเรื่องของผลงานในสนามนะครับได้รับโอกาสเยอะแต่ว่าฟอร์มเสียเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับแอนโทนีครับที่ยังคงต้องรอเรื่องของฟอร์มเก่งกลับมาเข้าที่เข้าทางก็โดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันครับต้องพิสูจน์ตัวเองนะฮะกานาโชนะครับที่โดนวิจารณ์ในเรื่องของผลงานที่ผู้จัดการทีมของอาร์เจนเนี่ยคอมเมนต์นะฮะว่าที่เจ้าหนูกานาโชไม่ติดทีมชาติเนี่ยเนื่องจากผลงานในสนามเนี่ยไม่ดีในช่วงหลังนะครับเพราะฉะนั้นต้องงัดฟอร์มเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนในรายของแดนนี่ฟาเดเบกเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้รับโอกาสอีกหรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็น่าจะมีการลงซ้อมเพื่อรอยาแล้วนะครับส่วนดาวรุ่งเนี่ยก็ยังคอมเมนต์มากไม่ได้เนาะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเทนฮากน่าจะยังไม่เลือกใช้ก็เป็นเพียงแค่การดันขึ้นมาร่วมซ้อมนะครับเพื่อเกิดประสบการณ์เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ